อ่า
ได้ได้ได้เลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานักเรียนก่อนนะ นักเรียนก่อน
คนที่เรียนก่อนจ้า
คนที่เรียนก่อน นี่นี่นี่ก็เรียนใช่ไหม โอเค เอานม อ้าว
สวยสวยจ้าโอ้เห็นนมเห็นนม
อ่านี่อ้าว เดี๋ยว อ่า
กระถางแม่ เอา ไปล้างไป
อ้าว
นมก่อนจ้านมก่อน
นมนม อันนี้เราแจกขนมกับอ่าให้นักเรียนก่อน ครับ
ล้างผักชี ได้ล้างผักชีพอเปล่า
อืมอ้าวโลน นมไปด้วย อ่าอ้าวโลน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 
สายสายผมก็หาไม่เจอ
นี่เราแจกขนมเด็กๆก่อนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนก่อน
เอาอะไรเนี่ยไปดูโอ้ยฝาหม้อกากระทะ
นม อ่านี่
มาเดินมานี่
อ่ะอ่านหนังสือหนังสือหนูน้อย อ่ะ หนังสือ
จะมั่มเลย
เรียนหนังสือไหม เรียนหนังสือเปล่าเนี่ย
ไม่เรียน
ยังไม่ได้เรียนใช่ไหม อ่ะยังไม่เรียนเอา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 นมกับขนม เอานมขนม เอ่อคนไหนเรียนหนังสือเอาเอาสมุดไป อ่ะ
สวยถือให้น้องจ้ะถือให้น้องเลย
เอาเร็ว
เราค่อยวนมาอีกรอบหนึ่งเอามาน้องน้องคนนี้มาแล้ว
ให้น้องไป นี่นี่ได้เรียนหนังสือไหม ไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหม เรียนเหรอ อ่ะ อ่ะ
เป็นบ้าเลย
คนนี้ไม่ได้เรียนนะ คนคนนี้เรียนด้วยเหรอเรียนอะไรอ่ะ อนุบาลเหรออ่าอนุบาล
ออกน้องหน่อยเป็นไง
อืม
หล่นแล้วจ้ะหล่นแล้ว
บาล
จะเราไม่จะเราก็ไม่ทำ ไป
นี่ได้เรียนไหมไม่ได้เรียน เรียนไป อืม
ขอสักลูก กี่โมงนี้ที่ผมทำรถมาบี้ เอาเอาไปลูกเอง เต็มก็ได้ดีแล้วบอกว่าเราออกหน่อยไม่นั้น
เมื่อกี้หม้อมันรั่วให้ผมเทเนี่ยได้ใช้เกียร์ดูอะ โอ้แล้วกี้หม้อมันก็เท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 เลย
เออ
หม้อรั่วโอ้โห
โอ้หล่นหล่นหล่น
เขาพานไปเยอะแข่งกันเลย
ชักเรือชักมือกลับไม่ทัน
รอสมุดรอง
แจ็คเลย
เสียงไม่เยอะ
เออ ไฟไหม้
เราแจกขนมเด็กๆก่อน เอ่อกันหิว เอากันหิวก่อน
นี่นะ ผมเรียงไว้นะ
ไม่ได้แค่ทั้งได้
ผมเรียงไว้นะ
ออกมาเลยได้ นี่ก็ออกไปได้ไม่ต้องแค่ทั้งหรอก
นี่ไม่ได้เรียนใช่ไหม ไม่ได้เรียน
ฮะ แค่
อ่ะ
แค่นี้ได้ ด้วยจะลูก
อ่า เรียน
เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียน
นี่เรียนใช่ไหม
เอาให้น้องกันลูกเอาให้น้องก่อน จับจับถือถือให้น้องถือ เออถือน้องถือจากเราเราถือเลยจับเลย
อ่า
เราค่อยค่อยมาเราคือใหม่
เอ้ย ผมนะ ผมไหม พิงก็ได้เออพิงนี่ก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้เออ เอาเหลือมาอีกฝั่ง
นี่ไงทุ่งก็ใส่ได้เนี่ย นี่มันทุ่งอะไร
ไม่ได้เรียนครับ เด็กเล็กเด็กเล็ก